เล่าไว้ในอรรถกถาของพระสูตรเนี่ยนะครับว่า วันหนึ่งสามเณรอายุ7 ขวบกล่าวกับพระสารีบุตรว่าท่านขอรับ ชายผ้านุ่งของท่านห้อยลงมาเนี่ย พระสารีบุตรนุ่งสบงไม่เรียบร้อยนะ
ครับ
พระเถระไม่พูดอะไรเลย หลบไปในที่เหมาะแห่งหนึ่ง นุ่งสบงเรียบร้อยแล้วมายืนประนมมือ พูดกับสามเณรว่า เท่านี้พอไหมท่านอาจารย์
อ๋อ
เท่านี้พอไหมท่านอาจารย์ พระเถระกล่าวว่าเมื่อเขาเป็นคนดี แม้บวชในวันนั้นหรือเป็นสามเณรอายุ7 ขวบกล่าวสั่งสอนอยู่ เราก็พึงรับฟังด้วยความเคารพ
อ๋อ
พระสารีบุตรนะครับ
ครับ
ครับ ถ้าบางทีท่านก็ไปพักแรมในที่บางแห่ง ท่านไปทีหลังพระอื่นก็ไปก่อนเขาก็ไปจองที่นอนกันหมดเลย พระสารีบุตรก็ไป พักอยู่โคนไม้ ตอนเช้าพระพุทธเจ้าไปเจอเขา แกแอมขึ้นใครอยู่ที่นั่นก็บอกข้าพระองค์สารีบุตรอ้าวทำไมเป็นพระเถระผู้ใหญ่มาอยู่ที่นี่
ครับ
อืม
บอกว่ามาทีหลังเสนาสนะเต็มพระเจ้าค่ะ
ครับ
ก็เลยมาพักที่โคนไม้
ครับ แม้
อันนี้ก็
ถ้าวาดภาพในสมัยนี้ท่านอาจารย์นะ
ครับ
โหคงจะหาดูยากนะ
ครับ
ครับระดับพระเถระ <laughs> ไปทำอย่างนั้นนะท่านอาจารย์
ระ ดับอัครสาวกนะครับ
ครับ
นี่ก็ท่านก็พระพุทธเจ้าเลยปรารภเหตุนี้จึงเลยบัญญัติเรื่องเสนาสนะว่า
อ๋อ
เสนาสนะดีควรให้แก่พระเถระก่อน
อ๋อครับ
นะฮะพระเถระอย่างพระสารีบุตรนะฮะ
ครับ
ทีนี้ข้อที่ว่าเป็นผู้ตำหนิบาปนั่นคือว่าไม่เห็นแก่คนชั่ว
อืม
ไม่ฟังคำของคนชั่วไม่ยอมอยู่ในอาณาจักรเดียวกับคนชั่ว ไม่ยอมอยู่ค่ายเดียวกับคนชั่ว พระสารีบุตรตั้งความหวังไว้เสมอว่า ขอเพื่อนร่วมพรหมจรรย์ของเราจงอย่าเป็นคนปรารถนาลามก อย่าเป็นคนเกียจคร้านมีความเพียรเลว มีการศึกษาน้อยเลย และว่าธรรมดาสมณะไม่พึงตกอยู่ในอำนาจของราคะโทสะโมหะ ควรละราคะเป็นต้นที่เกิดขึ้นแล้วเสีย อันนี้ผมพูดแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
ครับผม
อาจารย์มีอะไรจะ เพิ่มเติมหรือว่าชวนคุยอะไรต่อครับ
ก็ จากที่สรุปมา จะเปิดโอกาสให้ถามเลยหรือว่าจะ
ผมคุยกับอาจารย์ก่อนก็ได้
อ๋อครับก็
ครับ
จะเรียนถามตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระสารีบุตรเนี่ยคอยแต่จะนิพพาน
อ๋อครับ
รอหรือว่าคอยที่จะถึงวาระที่จะนิพพานเท่านั้น
ครับ
มา
คือท่านพระสารีบุตรท่านไม่ยินดีชีวิตแล้วก็ไม่ยินดี ไม่ยินดีชีวิตไม่ยินดีความตาย ตอนนี้ท่านอยู่เพื่อคอยเวลาจะนิพพานเท่านั้น
อ๋อ
นะฮะ
ครับ ไม่อยู่เพื่อลาภเพื่อสักการะเพื่อชื่อเสียงเพื่ออะไรอีกแล้ว
ครับไม่ได้อยู่เพื่ออะไรทั้งนั้นแต่ว่าเหมือนกับลูกจ้างที่ทำงานเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วก็คอยรับค่าจ้าง นะ
แต่ว่าค่าจ้างของพระสารีบุตรคือนิพพาน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
นาภินันดามิมรณังนาภินันดามิชีวิตัง เราไม่ยินดีต่อชีวิตแล้วก็ไม่ยินดีกับความตาย แต่ว่าคอยเวลาอยู่
ครับ
คอยเวลาอยู่ นาภินันดามิมรณังนาภินันดามิชีวิตังกาลังจะปฏิกังขามิ คอยเวลาอยู่ นิพพิสังพติโกยถา
เพื่อ
เหมือนกับลูกจ้างคอย ค่าจ้างอยู่เท่านั้น
ครับคือเพื่อพระนิพพาน
อ๋อ
ครับเพื่อพระนิพพาน
ครับ มีข้อหนึ่งท่านอาจารย์ท่าน
ครับ
หลักตัดสินพระธรรมวินัยมีข้อหนึ่งบอกว่า อสังฆิกาอสังคิกาคือไม่คลุกคลีกับหมู่คณะ
ครับ
นี่พระสงฆ์อย่างท่านพระสารีบุตรที่เป็นอัครสาวกนี่ก็จำเป็นอยู่จะต้อง คือท่านจะต้องติดต่อประชาสัมพันธ์พูดคุยแล้วก็สั่งสอนอยู่ตลอดเวลาลักษณะของการไม่คลุกคลีนี่ท่านอาจารย์พูดจำกัดความว่าบอกว่าโดยไม่จำเป็น
นะโดยไม่จำเป็น
ครับ
ถือว่า
ไม่ใช่พระจะต้องออกหนีจากสังคมนะท่านอาจารย์
ไม่ใช่ครับ
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านก็อยู่ในสังคมตลอดเวลานะครับ
ครับครับ
คือว่า ไม่คลุกคลีไปเพื่อกิเลสไม่คลุกคลี
โอ้ ครับ
ไปเพื่อ ไม่เกี่ยวกับเรื่องการที่จะให้เจริญด้วยศีลสมาธิปัญญานะครับ
ครับ ถ้าประเภททำการค้าทำการขายนี่ไม่ได้
มันไม่ อยู่ในหมู่เพื่อจะทำประโยชน์แก่หมู่
ครับ
เท่านั้นนะครับ
ครับ
คล้ายๆว่าเป็นตัวอย่างให้กับหมู่สั่งสอนหมู่คณะ
อ่า ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ ไม่ได้อยู่เพื่อที่จะเอาผลประโยชน์จากหมู่คณะ
ครับ
ครับ
เราเพียงแต่ได้เห็นท่าน
อืม
เช่นนั้นก็เป็นมงคลแล้ว
โอ้ครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
การได้เห็นพระอริยะเป็นการดีอย่างที่ท่านว่านะครับ
ครับ
อืม
ที่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจตอนที่มีการ จะเลือกพุทธอุปถาก
อ่า
ครับ
ก็ปรากฏว่าพระสารีบุตรก็เสนอตัวที่จะเข้ารับใช้พุทธเจ้าด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธ แล้วพระองค์ทรงบอกว่าอย่าเลยพระสารีบุตร ท่านอยู่ที่ไหนก็เหมือนกับเราอยู่ที่นั่นด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ก็หมายความว่าอย่างไรท่านอาจารย์
หมายความว่าพระสารีบุตรเนี่ยมีความสามารถสูงมาก
ทรง
ครับ
ยกย่องนะท่านอาจารย์
ในการสั่งสอนภิกษุ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่พระมาลาพระพุทธเจ้าจะไปชนบทนะครับ
ครับ
พระพุทธเจ้าจะตรัสถามว่าไปลาสารีบุตรแล้วหรือยัง
อืม
อ๋อ
ถ้าเผื่อไม่ลาก็ให้ไปลาเสีย เพราะว่าสารีบุตรเนี่ยโอวาทของสารีบุตรก็เหมือนกับโอวาทของเรา
ครับ
ผมก็เลยนึกถึงที่รัชกาลที่5ท่านตรัสถึงกรมพระยาดำรงนะครับ
ครับ
ครับ
ว่ายกย่องกรมพระยาดำรงว่าใครได้เฝ้ากรมดำรงก็เหมือนกับได้เฝ้าเรา
อืม
รัชกาลที่5ท่านเคยตรัสถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ
ครับ
ทำนองนี้ครับ
อืม
ก็หมายความว่าถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าทรงเห็นอุปการะอันใหญ่หลวงที่พระสารีบุตรมีต่อพระพุทธศาสนานะฮะ
ครับ
ถ้าหากว่าพระสารีบุตรต้องมาเป็นพุทธอุปถาก ก็จะมาเสียเวลาที่จะดูแลพระพุทธเจ้าก็จะไม่ได้ทำประโยชน์กับมหาชน
ใช่ครับคือว่าไม่ได้แบ่งภาคพระองค์ออกไป
ครับ
มันการที่พระสารีบุตรไปอยู่ในที่ต่างต่างที่กับพระองค์ก็เหมือนกับมีพระองค์อยู่ด้วย
ครับ
อีกองค์หนึ่ง
ครับ
อืม
ครับแต่พระอานนท์นั้นยังเป็น พระอริยะผู้น้อยอยู่
ครับ
ก็อยู่อย่างเหมาะแล้วคือว่ามีอุปนิสัยอัธยาศัยอะไรเหมาะแล้วที่จะอยู่อย่างนั้น
ครับ
ครับ
ทีนี้ครับทีนี้อยากจะให้ท่านอาจารย์ <coughs> อธิบายว่าบัณฑิตผู้ฉลาดฉลาดในธาตุท่านอาจารย์นะ
ครับ พระในธาตุนี้ก็คือรู้จักว่าอะไรเป็น